สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเอกสารชุดสำคัญเลย เป็นเหมือนพิมพ์เขียวข้อสอบ O-NET ม .3 ปีการศึกษา 2568 ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะมาดู 3 วิชาหลักๆ คือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ เอกสารที่ว่านี้ก็คือ Test Blueprint หรือผังการสร้างข้อสอบนั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ภารกิจวันนี้ของเราก็ไม่ใช่แค่ไล่ดูหัวข้อนะ แต่จะพยายามทำความเข้าใจเลยว่าโครงสร้างข้อสอบมันเป็นยังไง รูปแบบคำถาม หรือจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาต้องการวัดอะไรกันแน่
อือหือ
เพื่อให้การเตรียมตัวมันตรงจุดจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ คือการมองให้ลึกกว่าแค่หัวข้อเนี่ยสำคัญมาก เพราะ Test Blueprint มันไม่ใช่แค่list รายการเนื้อหา แต่มันสะท้อนเขาเรียกว่าปรัชญาการวัดผลเลยนะ
อ๋อครับครับ
ค่ะ แล้วก็ทักษะที่เขาคาดหวังจากนักเรียนยุคนี้ด้วย การเข้าใจตรงนี้ก็จะช่วยให้เตรียมตัวมีประสิทธิภาพขึ้นเยอะเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่วิชาภาษาไทยก่อนเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
วิชานี้มี 30 ข้อ เวลา 90 นาที ดูเผินๆ ข้อสอบเหมือนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่พอดูรูปแบบคำถามแล้วเนี่ย โอ้โห มีตั้ง 4 แบบ
ใช่ค่ะ 4 แบบเลย แบบแรกก็คุ้นเคยกันดีนะคะ ปรนัย 4 ตัวเลือกเลือกคำตอบเดียว อันนี้เยอะสุดเลย 24 ข้อ
24 ข้อ ข้อละประมาณ 2.36 คะแนน
ค่ะ รวมๆก็ 50 กว่าคะแนน แล้วส่วนนี้ก็คงเน้นวัดความรู้ความเข้าใจกว้าง
ครับ แล้วก็มีแบบที่ยากขึ้นมาหน่อย ปรนัย 5 ตัวเลือก แต่ต้องเลือก 2 คำตอบ
ๆ อืม อันนี้น่าสนใจ
มี 4 ข้อ ข้อละ 2.75 คะแนน รวม 11 คะแนน แบบนี้น่าจะวัดความเข้าใจที่ลึกขึ้นหรือเปล่าครับ
น่าจะอย่างนั้นเลยค่ะ หรืออาจจะต้องเชื่อมโยงข้อมูลสองส่วนเข้าด้วยกันอะไรแบบนั้นนะคะ นอกจากนี้ก็มีแบบจับคู่
อ๋อ จับคู่
ค่ะ หมวดสัมพันธ์กัน อันนี้มีข้อเดียว 2.36 คะแนนเท่ากัน แต่ที่เด็ดสุดๆ เลยคือ
คืออะไรครับ
อัตนัยค่ะ ข้อเขียนข้อเดียวเลย
ข้อเดียว
แต่คะแนน 30 คะแนนค่ะ
โอ้โห 30 คะแนนข้อเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แสดงว่าน้ำหนักนี่ไปอยู่ที่ความสามารถในการคิด การเขียน การสื่อสารมาก ๆ เลย
ชัดเจนเลยครับ แล้วเนื้อหาล่ะครับ มันครอบคลุมอะไรบ้างในภาษาไทย
เนื้อหาก็ตามหลักสูตรเลยค่ะ มี 5 สาระหลักๆ การอ่าน การเขียน การฟังดูพูด แล้วก็หลักการใช้ภาษา แล้วก็วรรณคดีวรรณกรรมค่ะ
ครับ
แต่ถ้ามองในเชิงทักษะที่เน้นๆจริง ๆ นะคะ จะเห็นว่าการอ่านนี่โอ้โห มาเต็มมาก
เน้นมาก
ค่ะ ข้อสอบจะวัดตั้งแต่แบบจับใจความ แยกข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ตีความหมายตรงหมายแฝง ไปจนถึงขั้นวิเคราะห์วิจารณ์ประเมินค่าเลยนะคะ
คือไม่ใช่แค่อ่านออก อ่านรู้เรื่อง แต่ต้องอ่านแล้วคิดตามวิเคราะห์ได้ประเมินได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ ทักษะการอ่านเชิงวิเคราะห์หรือ critical reading เนี่ยแหละค่ะสำคัญมากยุคนี้ ส่วนการเขียนนี่ก็ชัดเจนเลย เชื่อมโยงกับข้อสอบอัตนัย 30 คะแนนเมื่อกี้
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ ก็จะเน้นเขียนสื่อสารหลาย ๆ แบบเลย ตั้งแต่บรรยาย พรรณนา จดหมาย ย่อความ ไปจนถึงการเขียนที่ซับซ้อนขึ้น เช่น แสดงความเห็น โต้แย้ง หรือวิเคราะห์วิจารณ์ ถูกตามหลัก เหมาะสม กับกาลเทศะ ระดับภาษา อันนี้สำคัญมาก
แสดงว่าข้อเขียนข้อเดียวนี้วัดหลายอย่างจริง ๆ ทั้งคิด ทั้งเขียน ทั้งใช้ภาษาเลยนะครับ แล้วการฟัง การดู การพูดล่ะครับ มีเน้นอะไรไหม
ก็เน้นคิดวิเคราะห์เหมือนกันค่ะ เช่นประเมินความน่าเชื่อถือจากสื่อ วิเคราะห์ข้อคิดไปใช้ หรือแม้แต่ทักษะการพูดโน้มน้าวใจ การพูดในโอกาสต่าง
ครับผม มาถึงหลักการใช้ภาษาไทยบ้าง อันนี้เหมือนเป็นคลังเครื่องมือทางภาษาเลยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย คือมันครอบคลุมตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ ชนิดคำ หน้าที่คำ สำนวน ไปจนถึงเรื่องที่ยากขึ้น อย่างการสร้างคำสมาสโครงสร้างประโยค
ประโยคซับซ้อนพวกความรวมความซ้อน
ใช่ค่ะ ใช่ คำยืมภาษาต่างประเทศ ระดับภาษา คำทับศัพท์ ศัพท์บัญญัติ แล้วก็มีแต่งโคลงสี่สุภาพด้วยมะ
โหเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ สาระนี้เขาใช้ข้อสอบหลายแบบผสมกันเลย ทั้ง 4 ตัวเลือก 5 ตัวเลือก 2 คำตอบ แล้วก็มีจับคู่ด้วย
เพื่อวัดหลาย ๆ มุมมองของหลักภาษา
น่าจะอย่างนั้นค่ะ สุดท้ายก็วรรณคดีและวรรณกรรม
อันนี้เน้นอะไรครับจำเนื้อเรื่อง
ไม่ใช่แค่จำค่ะ เน้นวิเคราะห์ เห็นคุณค่ามากกว่า คือต้องวิเคราะห์ตัวละคร ฉาก แนวคิด วิถีไทยที่สะท้อนออกมา แล้วก็สรุปข้อคิดไปประยุกต์ใช้ได้จริง
รวมวรรณกรรมท้องถิ่นอาเซียนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สรุปแล้วภาษาไทยนี่คือวัดทักษะรอบด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งรับสาร ส่งสาร แล้วก็มีแกนหลักคือการคิดวิเคราะห์ ประเมินค่า บวกกับความเข้าใจหลักภาษาและวัฒนธรรม
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นทักษะที่จำเป็นมาก ๆ ทั้งเรียนต่อทั้งใช้ชีวิตเลยค่ะ
เอาละครับ เปลี่ยน feel มาที่คณิตศาสตร์กันบ้าง ข้อสอบ 20 ข้อ เวลาเท่าเดิม 90 นาทีดูเหมือนจะมีเวลาคิดต่อข้อเยอะขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อน้อยลง แต่เวลาน่าจะให้พอสำหรับการคิดคำนวณที่ซับซ้อนขึ้น รูปแบบข้อสอบมี 3 แบบค่ะ
ครับ แบบแรกก็ยังเป็นปรนัย 4 ตัวเลือก 1 คำตอบ
ค่ะ อันนี้ 15 ข้อ แต่คะแนนต่อข้อเยอะขึ้นนะคะ ข้อละ 4.75 คะแนน รวมๆก็ 70 กว่าคะแนนแล้ว ส่วนนี้ก็ยังเป็นสัดส่วนใหญ่สุด
แล้วก็มีแบบที่ 2 อันนี้น่าสนใจมาก แบบระบายตัวเลข
ต้องคำนวณให้เป๊ะจริง
ห้ามพลาดเลยนะครับแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบสุดท้ายมีข้อเดียว คือแบบถูกผิด อันนี้ 4.5 75 คะแนนเท่าปรนัยข้อแรก
แบบถูกผิดนี้วัดอะไรครับ
น่าจะวัดความเข้าใจใน concept หลักการนิยามหรือคุณสมบัติสำคัญสำคัญค่ะ ว่าเข้าใจแก่นของมันจริง ๆ หรือเปล่า ไม่ใช่แค่จำสูตรไปใช้
เข้าใจครับ แล้วเนื้อหาคณิตม.3 ล่ะครับ มีอะไรบ้าง
ก็แบ่งเป็น 3 สาระหลักเหมือนกันค่ะจำนวนและพีชคณิต การวัดและเรขาคณิต แล้วก็สถิติและความน่าจะเป็น
ครับ
สาระแรกจำนวนและพีชคณิตนี้ โอ้โห หัวใจหลักเลยนะคะ ครอบคลุมตั้งแต่พื้นฐาน อัตราส่วน ร้อยละ เลขยกกำลัง จำนวนจริง รากที่ 2 รากที่ 3
แล้วก็พวกพหุนามแยกตัวประกอบ
ใช่ค่ะ ไปจนถึงเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นอย่าง ฟังก์ชันกำลังสอง สมการอสมการ ระบบสมการ แล้วก็สมการกำลังสองตัวแปรเดียว
สังเกตว่าเนื้อหามันเหมือนค่อยๆ ต่อยอดขึ้นไปนะครับ จากม.1 ม.2 มาม.3
ถูกต้องค่ะ นี่เป็นธรรมชาติของคณิตศาสตร์เลย คือต้องมีฐานแล้วก็ค่อยๆ สร้างต่อยอดขึ้นไป แล้วที่ Blueprint เน้นมากๆ เลยคือ การนำไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหา
อ๋อไม่ใช่แค่คิดเลขเฉย
ไม่ใช่แค่คำนวณตามสูตรค่ะ แต่ต้องรู้ว่าเจอโจทย์ปัญหาแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้ จะหยิบเครื่องมือคณิตศาสตร์ตัวไหนมาใช้แก้
ๆ ชัดเจนครับ ต่อไปสาระการวัดและเรขาคณิตครับผม
ส่วนนี้ก็มีทั้ง 2 มิติ 3 มิติเลยค่ะ ตั้งแต่พื้นฐาน เส้นขนาน มุม ไปจนถึงรูปทรง 3 มิติ พวกปริซึม ทรงกระบอก พีระมิด กรวย ทรงกลม หาพื้นที่ผิว ปริมาตร
เรื่องภาพฉายก็มีด้วย
ค่ะ การมองภาพ 2 มิติจากรูป 3 มิติ แล้วก็พวกทฤษฎีบทต่างๆ
พวกพีทาโกรัสตรีโกณอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ มีการแปลงทางเรขาคณิต เลื่อน สะท้อน หมุน ความเท่ากันนุปการ พีทาโกรัสบทกลับ ความคล้าย ตรีโกณเบื้องต้นเลยนะคะไซน์คอสแทน มุม 30 45 60
ครับ
แล้วก็ทฤษฎีบทเกี่ยวกับวงกลมเบื้องต้น พวกนี้ต้องเข้าใจสมบัติแล้วก็ให้เหตุผลเป็นด้วย
เน้นทางคำนวณทั้งให้เหตุผลเลยนะครับ และสาระสุดท้ายสถิติและความน่าจะเป็นครับ
อันเนี้ยจะเน้นไปที่การจัดการข้อมูล การแปลความหมายข้อมูลค่ะ ตั้งแต่การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิต่างๆ ที่เราเรียนมา
แผนภูมิแท่ง วงกลม กราฟเส้น
ค่ะ แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น พวกค่ากลาง ค่าเฉลี่ย มัธยฐาน ฐานนิยม แล้วก็พวกแผนภาพจุดต้นใบ ฮิสโตแกรม แล้วก็ที่สำคัญของม.3 คือแผนภาพกล่องหรือ box plot
อ๋อ box plot นี่เอง
ค่ะ อันนี้ช่วยให้เห็นภาพรวมการกระจายข้อมูลได้ดีมาก ส่วนความน่าจะเป็นก็เป็นพื้นฐานเลยค่ะ การหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ง่าย
โดยรวมแล้วคณิตม.3 นี่เน้นเข้าใจหลักการ ประยุกต์ใช้แก้ปัญหา ให้เหตุผล วิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งรูปแบบข้อสอบระบายคำตอบกับถูกผิดก็น่าจะมาช่วยวัดตรงนี้ได้ดีเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ เป็นการวัดความสามารถทางคณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างรอบด้านเลยค่ะ
มาถึงวิชาสุดท้ายแล้วครับ วิทยาศาสตร์ อันนี้ข้อสอบเยอะสุด 35 ข้อ แต่เวลาเท่าเดิม 90 นาที
ค่ะ รูปแบบคำถามก็ 3 แบบคล้ายๆ คณิตเลย
ครับ แบบแรกก็ปรนัย 4 ตัวเลือก 1 คำตอบ อันนี้เยอะสุด 31 ข้อ
ค่ะ ข้อละ 2.75 คะแนน รวมๆก็ 80 กว่าคะแนนแล้ว ส่วนใหญ่ก็คงวัดความรู้ความเข้าใจเนื้อหาหลักๆ นี่แหละค่ะ
แล้วก็มีแบบที่ต่างออกไปคือแบบเรียงลำดับ 1 ข้อ
อืม อันนี้น่าสนใจ
2.75 คะแนน อันนี้วัดอะไรครับ
น่าจะวัดความเข้าใจลำดับขั้นตอนค่ะ เช่น ขั้นตอนการทดลอง ลำดับเหตุการณ์ของปรากฏการณ์ หรือกระบวนการอะไรบางอย่างทางวิทยาศาสตร์
อ๋อ ครับครับ แล้วก็แบบสุดท้าย แบบเลือกตอบเชิงซ้อน อันนี้มี 3 ข้อ แต่คะแนนสูงข้อละ 4 คะแนน
ค่ะ รวม 12 คะแนน อันนี้น่าจะวัดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง หรือการบูรณาการความรู้หลาย ๆ เรื่องเข้าด้วยกัน อาจจะถามความสัมพันธ์ หรือให้พิจารณาหลาย ๆ ข้อความว่าถูกผิดยังไง
ครับ โดยเนื้อหาวิทย์นี่ก็ตามหลักสูตรปรับปรุง 60 ใช่ไหมครับ แบ่งเป็น 3 สาระเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ วิทย์ชีวภาพ วิทย์กายภาพ แล้วก็วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ เริ่มที่วิทยาศาสตร์ชีวภาพก่อนเลย เนื้อหา โอ้โห เยอะมากค่ะ
เยอะจริงครับ ดูเหมือนจะไล่ตั้งแต่ม .1 ถึงม .3 เลย
ใช่ค่ะ คือไล่ตั้งแต่ภาพใหญ่เลย ระบบนิเวศ ความสัมพันธ์ โซ่อาหาร สายใยอาหาร การสะสมสารพิษ แล้วก็เจาะมาที่เซลล์ โครงสร้างหน้าที่ การลำเลียงสาร แพร่ออสโมซิส
แล้วก็เรื่องพืช สังเคราะห์แสง ลำเลียงน้ำ อาหาร การสืบพันธุ์พืชดอก
ค่ะ จากนั้นก็มาเรื่องระบบร่างกายมนุษย์ อันนี้เรียนเยอะตอนม .2 เลย ระบบหายใจ ขับถ่าย หมุนเวียนเลือด ประสาท แล้วก็สืบพันธุ์
เน้นโครงสร้าง การทำงาน กลไกต่าง
ใช่ค่ะ รวมถึงการดูแลสุขภาพด้วย แล้วพอม .3 ชีวะก็จะเน้นไปที่พันธุศาสตร์
ๆ อ๋อ เรื่องยีน DNA
ค่ะ ยีน DNA โครโมโซม การถ่ายทอดลักษณะ การแบ่งเซลล์ ไมโทซิส ไมโอซิส เปรียบเทียบกัน โรคทางพันธุกรรมเบื้องต้น แล้วก็พวก GMOs
เทคโนโลยีชีวภาพ
ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ การอนุรักษ์
โห ครบวงจรชีวิตเลยนะครับ ตั้งแต่เซลล์ยันระบบนิเวศ ต่อไปวิทยาศาสตร์กายภาพ อันนี้รวมเคมีกับฟิสิกส์
ถูกต้องค่ะ ส่วนที่เป็นเคมีก็จะเริ่มตั้งแต่พื้นฐาน สสาร ธาตุ สารประกอบ สารผสม สมบัติกายภาพ จุดเดือด จุดหลอมเหลว ความหนาแน่น โครงสร้างอะตอมเบื้องต้น สถานะของสสาร
มีเรื่องความร้อนกับการเปลี่ยนสถานะด้วย สูตร Q เท่ากับ mc delta T Q เท่ากับ ml
ใช่ค่ะ อันนี้คำนวณสำคัญเลย แล้วก็มีเรื่องการแยกสารด้วยวิธีต่างๆ สารละลาย ความเข้มข้น
แล้วเคมีม .3 นะครับ
ม.3 จะเน้นไปที่ปฏิกิริยาเคมีค่ะ การเกิดปฏิกิริยา สมการข้อความ กฎทรงมวล ปฏิกิริยาดูดคายความร้อน แล้วก็ตัวอย่างปฏิกิริยาในชีวิตประจำวัน พวกเผาไหม้ สนิม กรดเบส
มีเรื่องวัสดุศาสตร์ด้วย
ค่ะ นิดหน่อยค่ะ พอลิเมอร์ เซรามิก วัสดุผสม
ฟังดูเป็นพื้นฐานเคมีที่สำคัญเลย ทีนี้ส่วนที่เป็นฟิสิกส์ในสาระนี้แหละครับ
ส่วนฟิสิกส์ก็จะแบ่งเป็นแรงและการเคลื่อนที่กับพลังงานค่ะ
ครับ แรงและการเคลื่อนที่ก็จะครอบคลุมพวกแรงลัพธ์ แรงเสียดทาน แรงดัน แรงพยุง โมเมนต์ แล้วก็สนามของแรงพื้นฐาน โน้มถ่วง ไฟฟ้า แม่เหล็ก รวมทั้งการเคลื่อนที่แนวตรง อัตราเร็ว ความเร็วเบื้องต้น
ครับ
แล้วส่วนพลังงานล่ะครับ เห็นว่าเนื้อหาเยอะมาก
เยอะค่ะ เพราะพลังงานมันเชื่อมโยงหลายเรื่อง เริ่มตั้งแต่การถ่ายโอนความร้อนนำพาแผ่รังสี งานกำลังเครื่องกลอย่างง่าย พลังงานกลจลน์ศักย์โน้มถ่วง กฎอนุรักษ์พลังงานกล
แล้วก็เรื่องไฟฟ้า
ใช่ค่ะ ไฟฟ้านี่สำคัญมาก กฎของโอห์ม V เท่ากับ IR การต่อวงจรอนุกรม ขนาน การวัดค่าไฟฟ้า การคำนวณพลังงานไฟฟ้า ค่าไฟในบ้าน
ใกล้ตัวเลยนะครับ เรื่องค่าไฟ
มากค่ะ แล้วก็มีเรื่องคลื่นพื้นฐาน แสง การสะท้อนจากกระจก การหักเหผ่านเลนส์ การกระจายแสง ปรากฏการณ์ทางแสงอย่างรุ้ง Mirage แล้วก็พวกทัศนอุปกรณ์ แว่นตา กล้อง
เนื้อหาฟิสิกส์นี่ เน้นทั้งหลักการทั้งคำนวณประยุกต์เยอะเลยนะครับ สุดท้ายครับ วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ
สาระนี้จะเชื่อมโลกกับอวกาศค่ะ เริ่มจากระบบสุริยะ การโคจร แรงโน้มถ่วง มีสูตร F เท่ากับ GM1 M2 R2 ด้วยนะคะ
โอ้ มีสูตรด้วย
ค่ะ แล้วก็ปรากฏการณ์บนโลกที่สัมพันธ์กับอวกาศ อย่างฤดู การเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์ ข้างขึ้นข้างแรม น้ำขึ้นน้ำลง
แล้วส่วนที่เป็นเรื่องบนโลกโดยตรง
ก็จะเป็นเรื่องลมฟ้าอากาศ บรรยากาศ เมฆฝน พายุ การพยากรณ์อากาศ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือภาวะโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ
ครับ
นอกจากนี้ก็มีส่วนธรณีวิทยาด้วย การเกิดดิน หิน แร่ แหล่งน้ำ การเปลี่ยนแปลงเปลือกโลก ผุพัง กร่อน สะสมตัว แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติ เชื้อเพลิง ซากดึกดำบรรพ์
สรุปแล้ววิทยาศาสตร์ม.3 นี่คือบูรณาการความรู้หลายสาขาเลยนะครับ ทั้งชีวะ เคมี ฟิสิกส์ โลก ดาราศาสตร์ เพื่อให้เข้าใจโลกรอบตัวเราอย่างเป็นระบบ เน้นกระบวนการคิด วิเคราะห์ข้อมูลนำไปใช้
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการรวบย่อความรู้ทักษะทางวิทย์ตลอดช่วงมต้นเลยค่ะ เพื่อประเมินความพร้อมสำหรับขั้นต่อไป
เอาล่ะครับ เราก็ได้เจาะลึกผังข้อสอบ O-NET ม.3 ทั้ง 3 วิชาหลัก ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์สำหรับปี 68 กันไปพอสมควรเลยนะครับ จะเห็นว่าแต่ละวิชามีโครงสร้าง มีรูปแบบคำถาม มีจุดเน้นที่ชัดเจน
ค่ะ
ซึ่งมันสะท้อนว่าข้อสอบไม่ได้วัดแค่ความจำแล้วนะ แต่ต้องการวัดทักษะที่มันหลากหลาย ลึกซึ้งขึ้น
ใช่ค่ะ คือการเข้าใจ ผังข้อสอบในมุมที่ลึกกว่าแค่ดูว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างเนี่ยมีประโยชน์มาก เพราะมันทำให้เราเห็นว่าทักษะสำคัญสำคัญอย่างการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การประยุกต์ใช้หรือการสื่อสารเนี่ยมันถูกสอดแทรกประเมินผ่านคำถามแบบต่างๆ ยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งนี่แหละค่ะ คือหัวใจของการเตรียมตัวแบบมีคุณภาพ
นั่นสินะครับ ไม่ใช่แค่รู้ว่าจะออกอะไร แต่เข้าใจว่าเขาต้องการวัดอะไร แล้วก็วัดยังไง ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อ
ค่ะคำถามนั้นก็คือ เมื่อเรามีพิมพ์เขียวการวัดผลที่มันชัดเจนระดับนี้แล้วเนี่ย เราควรจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การเรียนการสอนในห้องเรียนกันยังไงดี
ครับ
เพื่อให้การเรียนรู้มันมุ่งไปสู่การพัฒนาทักษะความเข้าใจที่แท้จริงตามเป้าหมายที่ Blueprint สะท้อนออกมา ไม่ใช่แค่ติวเพื่อทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีๆ อย่างเดียว
แต่เป็นการสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งจริง
ใช่ค่ะสำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิต การนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในอนาคตเราจะทำยังไงกันดี
ๆ เป็นคำถามที่ท้าทายและสำคัญมาก ๆ เลยครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่มาร่วมสำรวจข้อมูลเชิงลึกกับเรานะครับ สวัสดีครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ